สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการThe Keeper TV
เฮ้ยโป้ง fail fail เอาใหม่เอาใหม่ไป
อะไร
เอา
วะ
fail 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 เอาใหม่เร็ว
เอาถ่ายแล้ว
ไอ้สัตว์
ถ่ายแล้ว ไม่เป็นไร
ไอคีเปอร์เกมว่าไม่เป็นไรช่างแม่งเออเปิด
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
อาทายอย่าเพิ่งถ่ายนะ
ถ่ายแล้วจ้า
กดเฟซแลตก่อน เอออาทายโอ้ยเชี่ยกดผิด
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่รายการ
ส
ของเราอีกแล้ว
วัสดีครับวันนี้
Say hello วันนี้ก็มาเปิดรายการแบบโคตรเชี่ยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Nighter in Channel และคุณ Keeper เกม
The Keeper Channel นะครับ
The Keeper Channel และ Dark Blue
น้อง Battlefield ครับ น้อง Battlefield เขาเปลี่ยนชื่อ
นี่อะไรวะ
Channel แล้วนะครับ ชื่อว่า The Keeper Channel
ในธนู
และ skin นั่นเป็น
ขอโทษนะครับที่เปลี่ยนชื่อครับ
skin ที่กูทำ
คนละ 3อัน
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยเหี้ยอ๋อ
พูดดังๆหน่อยดิผมไม่ได้ยิน
โอ้ไม่
เดี๋ยวเรามันจะให้เราขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย
ไหนๆมึงอย่าทำเสียงอันนี้
นั่นไงมาแล้วโอ้ย
เฮ้ยตก
ธนูอยู่ไหน
แล้วมึงไปเหยียบกล่องสัตว์
ไคโดธนูกู
เฮ้ยทำไม
โอ้โหเห็นเลยธนูกู
เอามาเฮ้ย
ทุบแม่งเดี๋ยวเอาธนูเอาแล้วธนูใครเอาไปหมดไอ้ไหน
แม่เอามาอันเดียว
อัลลาปากระบอก
เอาออกทำไมวะ
รู้สึกว่าเพลงเสียงแบบดังเกินไป
เอา
วิเชีย
ไม่มีธนูอ่ะขอยืมด้วยเอา save ก่อน
ไปแล้วนะ
save ก่อน save ก่อนสิเฮ้ย
ไม่นอนเหรอโอ้ยเชี่ย
ใช่นอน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 กันยังเรา
ขอนอนก่อนแล้ว
มันให้เล่นสองคนแบบนี้
โอ้ยเชี่ย
แต่เราเล่น
ไปเลย
โอ้ย
ยอลาไลกาเฮียโดนเลยสัส
โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ยโอ้ย
ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย
ก็ใครเป็นเจ้าของแมปแล้วเนี่ยเจ้าของห้องเน็ตกากมั้งอ้าว
อ้าวเฮ้ย
ออกเฮียดิเด้ง
ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม
มาต่อกันนะครับ
เรายังมีต่ออีกนะครับผมรายการ The Keeper
ต่อสี่รออะไร
Channel The Keeper Channel มาแล้ว
ว้า
โคตรยากเลยใครโหลดมาวะเนี่ย
The Pig Channel โอ้ยโง่กันไหลเนาะพวกสู
อย่าตีกันอีกชาตินี้เราจะผ่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ถึงว่าแหละ
อย่าตีใครตีวะ
ไม่รู้
ลูกลาวา
เฮีย
เอ้า
โอ้ยอย่าตีกันดี
ตกลง
ตกรถมันก็ไม่ได้หรอก
เอาใครตีกันอะ
เขาจะกดปุ่มเหรอ
ตกตลอดเลยจนเกมนี่อะคือ
โอ้ ลาวาตกลาวาแล้วก็มาตก
พยายามจะให้ตกดิโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้ยเฮีย
ใครตีโป้งเหรอ
นั่นน่ะ
เฮีย ไปเร็ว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 
เนี่ย
เดี๋ยว เฮีย
วาย
ผมเป็นคลิปที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไม่พูดคำหยาบ
ไม่เสร็จ กระโดดดีๆกระโดดดีๆ
โอ้ได้
เฟล
ในเกือบถึงอันสุดท้ายแล้ว
ใครตีวะเนี่ยโอ้ย อย่าตีกันได้ไหม
เออ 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 เออผ่านแล้ว มันตายชีวิต
มันเป็นกับดัก
กูตายแน่กูตายแน่โอ้ย
ไปละ ไอเฮ ดีหวัดดีหวัดดีเอ้ยคลิปก่อนใครพูดหวัดดีหวัดดีหวัดดีเอ้ยลูกจะกดปุ่ม
ตาย
ใครมาพูดว่าหวัดดีหวัดดีหวัดดีนะฮะก่อนเขาเลย
ขอบคุณ อ้าว
ดึง ดึง
ไอ้นี่จะไม่เปิดให้กูสักทีเลยเหรอนะ
เฮีย ดึงดึงเฮียด้วยนะ เอ้ยเฮีย
ไม่ได้เปิดประตู
ใครตบวะอย่าไปตีเลย
เดี๋ยวเปิดให้โป้ง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮียเลย
ว้าว อ้าว อ้าว
เฮ้ยลงเต็มๆนะเมื่อกี้ไม่เต็ม
โป้งเปิดดิ
เฮ้ยขอโทษ
ห้ามตีกันแป๊บนึง
รายการเรา
ค่อยๆไปค่อยๆไปทุกคน เอาใครตีอีกเนี่ย
โป้งโดนลาวา
เออไอสัตว์โดนลาวา
เขาก็ค่อยๆไปเขาไม่ได้อัน
เอ้ยเลี่ยเลย
เขาไม่มี
ไหนมันไม่ให้หยุดนะมันให้ดึบดึบดึบไปทีเดียวเลยนะ
เอ้ย
ก็ใช่ไง
โอ้ยเลี่ยเลย
โอ้ยแบบนี้
ไม่เลยหรอกตกลาวา
โอ้ยขอโทษ
มาทีเดียวยาก
โหมาพร้อมกัน3 คน
ดึง
ที
ดึง
โอ้ยโอ้ย
ดึง ดึง ดึงดึงเฮ้ย ผ่านแล้วเว้ย
หรอ
ผ่านแล้วเว้ยดูกูดินี่อยู่นี่เลย เย้ ไปแล้วไม่รอ ถ้า EP ได้แบบนั้นคือที่โกงนะ กูว่าพวกมึง TP กันมารัวๆเรานำเพื่อนแล้วครับ
ไหนอยากเอาที่โกงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้ไนเทอร์เอ็น Channel 0แล้วนะครับ
อย่าหยาบอย่าหยาบก็ อะไรวะ
อย่าโอ้ยไฟ
เว้ ย
โอ้ยขอโทษ
ไอ้สัส อะไรนะ เยอะ ทำไมรู้สึกว่า ทางมันไกลแล้วอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้เริ่มใกล้แล้ว มาละ
กดปุ่มใช่ไหมเนี่ย
อะไร อะไรวะรถไฟ
อะไรเนี่ย
ร้อย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยด่านยิงธนูว่ะ
เริ่มนะ
ใครยิงนี่ถูกใช่ไหมล่ะ
ไป
อ่ะ ยิงถูกแล้ว เรียบร้อย อันนี้ด่านอะไรวะอ๋อด่านกระโดดอีกแล้ว
เฮ้ยไหน
เก่งด่าน
เออโอ้โห อีไหน
จะตีกันอีกผ่านมาด่าน3เลยด้วยนะ
ว้าว รู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้วทำไง
กูทิกแล้วใช่ไหมโอ้เฮีย ดึง
มองไม่เห็นเลยว่ะ
เดี๋ยว ทีมบอก
นะครับเดี๋ยว
เวลาโดดให้เดินนิดเดียวแล้วก็ค่อยอันนี้ให้มันตรงปุ๊บแล้วก็เด้งกดเด้งกดเด้งกดไปเรื่อยๆ
เอาเฮ้ยใครแย่งวะ
รู้แล้ว
บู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 
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไอ้โป้งทำอะไร
ไอ้พวกมันเกลียนไง มันจะทุบกล่องไปต่อกูรู้เลย ทีนี้
เช้าละ
เหรอ
ดูจากท้องฟ้า เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าเสือกดู
เสือกเลย อะไรล่ะกดออกอ่ะพี่อ่ะ
ทำลายแมปปะ
จุ จุ จุจุจุ เย่ เย่ ไปแล้วเฮ้ยจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว Come on guy
ถ้าพี่ทีมตกเลย
ถ้าถูกก็ชิบหายสัส
ทำไมไม่สลิปไว้ล่ะ สลิปปี้
เฮ้ยอะไร
ว้า
อ้าว What the fuck ได้ โง่3นี่มึงเพิ่งตามกูเล่นมาตั้งนานนี่หนู
ค่ะ
โอ้โหสัตว์ โอ้รัสเซีย อะไรวะ
ว่า
ว้าอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้อเฮ้อจะตายแล้วขอร้อง อ่า แป๊บนึงนะครับ พี่ก้อนอยู่ในห้องพี่ก้อนอยู่ที่นี่ไม่อยู่เลย
ฮะ ไม่รู้
ดูครับ เอื้อ
ไม่อยู่โรงเรียนแล้วเหรอพี่ที
เออ
หยุดดิไปไกลเลย
เว้ผ่านแล้ว
จริงดิ พี่เช็คแล้วไอ้แบตเตอร์ฟิลด์ที่ไม่ผ่านเนาะ พวกแต่กูตายไง คุณเอาไม่รู้
โอ้
ผมก็ผ่านด่านแรกไปแล้วนะครับ ไอ้กาก
โหสัตว์รัสเซีย
โอ้โห
โอ้โหใครวะน่ะยิงจมลาวาอ้า
<laughs> อย่าตีกันนะ
รถไฟใครวะน่ะ
เปิดประตูไม่ได้
เอาจ้า รีบๆไปใจร้อนเว้ย
โอ้ยอย่าทำ
อ้าว ทำไมมันผ่านนะ อ้าว
โอ้ยทำไงดีวะ มาหยุดอยู่ตรงนี้เลย
โอ้เย่
<laughs> เฮ้ยเขามาหยุดอยู่ตรงนี้เลยทำไงดีวะ
I believe I can fly.
เรามาดูท่าสโลโม
เอ้ยโป้งดูข้างบนดิ
เออโดดลงมาเลย
กูร็อกกูไม่โดดลง
เอา
<laughs>
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเกือบตก
เอาเฮ้ยโกงว่ะ โอ้โหโคตรโกง
แบบนี้เล่นยังไงวะ
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
โอ้เกือบตาย
เกือบตายดู โอ้
โอ้โห
โอ้เกือบตาย โอ้
พักเลือดก่อนพักเลือดก่อน
เรียบร้อย11 นาทีแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อคุณรู้แล้วทำไงดี <laughs> ตายก่อนแป๊บ
เฮ้ยมีปัน
เอาเดี๋ยวจะพึ่ง
บ๊ายบาย